ซอยรามคำแหง 60 เจอพายุฝนถล่มหนักบ้านเรือนรถยนต์เสียหายยับ ต้นไม้หักโค่นทับรถกว่า 10 คัน เสาไฟฟ้าล้มขวางถนนข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาทุกคนไปดูกรณีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา เกิดพายุฝนตกหนักทำให้ซอยรามคำแหง 60 เกิดความเสียหาย บ้านเรือนประชาชนถูกต้นไม้ทับรถพังข้าวของเสียหายเป็นจำนวนมาก และเสาไฟฟ้าหลายต้นล้มทับขวางถนน ต่อมาเวลา 10:30 น.วันที่ 3 ตุลาคม ที่ซอยรามคำแหง 60 ทีมงาน khaosod ออนไลน์ได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุ พบซากต้นไม้หล่นล้มทับหน้าบ้านเรือนประชาชนหลายจุด อีกทั้งเสาไฟฟ้าหลายต้นได้ล้มขวางถนนทำให้การจราจรค่อนข้างที่จะติดขัดสำหรับจุดที่ได้รับผลกระทบหนักจะเป็นอพาร์ตเมนต์บิวตี้การ์เด้นซอยรามคำแหง 60 แยก 6 เมื่อไปตรวจสอบพบว่ากันสาดปลิวโดนหม้อแปลงไฟฟ้า จึงเป็นต้นเหตุทำให้ต้นไม้หล่นล้มทับพร้อมกระเทาะแผ่นปูนของอาคารจนเป็นต้นเหตุทำให้วัสดุต่างๆหล่นมาทับรถยนต์และรถจักรยานยนต์ของผู้พักอาศัยมากกว่า 10 คัน ซึ่งมีรถยนต์เสียหายกว่า 3 คัน จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทั้งกระจกหน้าและหลังแตกร้าวและมีรอยบุบกว่าครึ่งคัน ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตได้ลงพื้นที่ตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมแนะนำให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบครั้งนี้ไปแจ้งความลงทึกประจำวันไว้ และอยู่ระหว่างการดำเนินการที่จะมีมาตรการในการช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ